ทุกคนสวัสดีครับ วันนี้ผมได้อุปกรณ์มาแล้วผมจะไปเอาสิ่งนี้นะฮะเอาไปให้กับ ทีมงานมา พูดคำทำเพลงมาเบิ่งเลย
สวัสดีค่ะ
นี่
มาดูใกล้ๆมาดู
เห็นบ่มือกล้อง
มาดูใกล้ๆ นู่น
นู่น ดึงตูม มะพร้าว มา เอาไปเดี๋ยวจะซอยยับออกไกลๆนี่เด้อ ตึม โอ้แม่นเว้ย <laughs> อันนั้นมันอยู่ใส่ว่าแซงมันอยู่ทางไหน ระวังเด้อหมูหมาดูยังมันไกลเด้อ คือแซงมันอยู่บนละนี่ คือเรือยากแท้
มันเหนียวอ่ะ
เอาไง
อะไรอีก
เอามา ต้องหาผู้ช่วย
ยังไงล่ะทีนี้มันติดอะไรเนี่ย
ดึงเลยสิรุดเลยนะ ตันเด้อเลยสิรุดเอาดึงนี่เดี๋ยวแง่งเดียวเองเออใกล้ละใกล้ละ ใกล้ละใกล้ละ
โอ้ยอยู่ไหน
มาเดินมาดูตรงนี้ก่อนจะได้เห็นอันนี้ โอเคแซงไหนอีก
ไหน
ทางโน้นลูกเดียวนี้ได้มั้ย
ลูกเดียวก็เอาลูกเดียว
ได้ปะ ได้กับเขา ไม่ได้อะ มันดึงยากอยู่เลย อันนี้เราเอาที่ตัดกิ่งไม้มาดึงเนาะ ระวังฮักระวังฮัก ระวังเลื่อยฮัก เดี๋ยว อุ้ย เกาะเลยเนาะ อย่าเฝ้าเด้อ อย่าเฝ้าขยับนะจ๊ะ
ระวังดีๆนะ
โอ เค นี่ครับตอนนี้ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ออเดอร์เขา20ลูกอะ
ในน้ำอีกอัน ในน้ำอันนั้น
13เอาอีกสักพวงนึง เดี๋ยวเอากระสอบมาใส่ครับ เขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า20ลูก ตอนนี้ได้10กว่าลูกแล้วเดี๋ยวเหลืออีกแซง อีก2แซงเนี่ย นู่นครับเดี๋ยวเราค่อย หาจังหวะลงอีกแป๊บหนึ่ง นี่ครับ
พ่อยายกิ้งไปหาละ
สมัยแต่ก่อน เอาบักพร้าวมัดใส่กันลอยน้ำ ข้ามแม่น้ำ อันกว้างใหญ่ไพศาลณมหานาที เฮ้ยจักลูกเลยนะได้หลาย มันโอเคไหมนี่
โอเค
เดี๋ยวเรายังไม่ได้ผ่าดูเลยว่า เนื้อในมันเป็นตามที่เขาต้องการบ่ เดี๋ยวต้องทดลองผ่าดูก่อน นี่ครับ เอาเรื่องอยู่เลย ตัวมันเขย่าดูดิมันมีน้ำหมดเธอ
บางลูกก็มีอยู่
เหรอตัวที่มันแห้งนะ
เออ
ช่วงนี้เอาไป ถ้ามีน้ำอ่ะ เอาโยนลงน้ำโหลดเดี๋ยวมันจะงอกเอง เอาไปเพาะ เอาขึ้นมา จักลูกเลย
นับทุกเลยนะนับไปแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16เนี่ย16หน่วยแล้ว อีกแซงหนึ่งก็รู้เรื่องแล้ว มาเดี๋ยวรู้อีกแซงหนึ่งครับ โอ้โหลุงเฮ้ย โอ้ เหนียววะ
โหนไหมดิ
ฮะ
โหนไหมดิ เฮ้ย <laughs> ไม่หลุดด้วยโอ้โหเล่นสักขนาดนี้
โอ้ลงเลย
อ๋อ
เมื่อย
วันนี้เป็นได้โหนสำนีเมื่อย บ่เหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะ
มันติดงานมัน
กินไม่มีลายอ้วนเลย
เดี๋ยว ตัดเอา
คุณเต้นทำไม
มันได้ดึงง่ายๆเนอะ
<laughs> เออ
โคตรอ้วน
ไปเว้ย
ลงน้ำหมดเลย เอาแซงนี่แหละให้หมดเลย โอ้ อะไรดีใส่เจ้าของ <laughs>
เนี่ย ง่ายแทบแบบนี้
มา
นี่ มาพอ
เอาอีก
พอแล้ว
เอาอีก อีกอีกอีก
มันหมดแล้ว
ยัง
ฉันแก้ล้าพอแล้ว
ก็นั่นแหละลูกทางพี่และลูกทาง
กินดูก่อนมันแก่แล้วค่อยเอาลง เอาเก็บ กระสอบใส่ ได้20กว่าลูกแล้ว เดี๋ยวโยนไปไว้ตรงนู้นก่อน เอาไปเก็บอยู่เนาะ กลัวมันแบบว่ามันยังอ่อน
เอา
โอ้
หาเรียกคุณมาเก็บ
ลายกี่ตุ่มก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เอาไปแบบนี้มันง่ายกว่าหรือเปล่าวะ ยกเป็นแท่งไป เจ็ด แปด เก้า 10 อันนี้ลูกน้อย 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 ลูก ส่ง 22 ลูก เดี๋ยวลองผ่าดูก่อน ว่ามัน น้ำมันเป็นตากินอยู่บ่ น่ากินไหม เฮ้ย ไปเปลี่ยนกางเกงก่อน ขายาว ฮ้อน วางเลยครับ
โอ้ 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 ดูเนื้อ แน่นอนแล้วเนาะ ไอ้ยา ลองร้อยละ ลองร้อยละ ไปละ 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 ลองร้อยละ โอ้ย สดชื่น <laughs> กินแล้วสดชื่น <laughs> เป็นแนวนี้เนาะ
เอาลูกพี่ อร่อยอยู่ หวานเจี๊ยบ ไปขูดบ่ ช้อน
เนื้อ ดูดิ เป็นไงเนื้อ
แก้ว จุดสิแก้
ได้นะ เนาะ
พอดีงาม
อืม